ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำรีวิวกีตาร์ Paramount รุ่น F หกศูนย์หนึ่ง CEQN นะครับ ก็เรามาดูสเปคคร่าวๆของกีตาร์รุ่นนี้กันก่อนนะครับ เป็นกีตาร์โปร่งคอเว้านะครับ แล้วก็มีตัว อี คิว ครับ สอง band ครับ ปรับได้ทั้งโทนและก็ volume นะครับ ก็ตัวไม้ตัวกีตาร์ก็ทำจากไม้ linden นะครับ เป็นไม้อัดทั้งตัวนะครับ ส่วนตัว fretboard แล้วก็ตัว bridge เนี่ยทำจากไม้ rosewood ส่วนตัวลูกบิดนะครับเป็นเป็นตัว die cast นะครับ มาดูข้างหลังครับ ว่าลูกบิดเป็น die เป็น metal die cast นะครับ อย่างดีครับ อันนี้ก็จูนนะ อี คิว สอง band ก็หัวอย่างสวยงามนะครับ เก็บงานดีมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงของตัวนี้แบบเปล่าๆก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะฟังแบบในโหมดของกีตาร์โปร่งไฟฟ้าครับ ก็ลองฟังดูครับ เสียงเปล่าๆโอเคครับ ต่อไปเรามาลองฟังเสียงในโหมดของกีตาร์โปร่งไฟฟ้ากันบ้างครับ ก็คราวนี้ใช้เป็นแอมเมกาครับ รุ่น เอ ซี สามศูนย์ อาร์ นะครับ ก็เราตอนนี้ปรับตัว อี คิว เนี่ยเป็นแฟลตไม่มีเอฟเฟกต์เลยนะครับ ก็มาฟังเสียงดูว่าในโหมดกีตาร์โปร่งไฟฟ้าเสียงจะดียังไงครับโอเคเห็นนะครับ เสียงดังฟังชัดใช้งานคุ้มกับราคานี้เลยครับกีตาร์โปร่งไฟฟ้า Paramount รุ่น F หกศูนย์หนึ่ง CEQN ก็ยังไงขอฝากกีตาร์รุ่นนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ